เพจฟุตบอลสำหรับคนรักฟุตบอล ดูแลโดยสเตฟานเอง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่จอย Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เปิดด้วยการแลกเชลครับ ก็ครั้งนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่ามันให้เงินสดมาละยี่สิบนะ แค่นี้ก็โอเคแล้วกับการแลกเชลครับ แล้วก็อันนี้เท่าที่ดูมานี่บวกแปดออกก็อย่างที่รู้ๆนะ น้อยครับ เอาเป็นว่าเราเอา อ่า ซี พี แล้วกันห้าสิบ น่าจะสัก สิบ เอ็ม อะประมาณนะ เดาๆครับ สี่สิบ ครับ แต่ก่อนตอนนี้มันแสงม่วงไม่ใช่เหรอวะ เหลือ สี่สิบห้า ครับ ท็อป สาม ผมว่าอันนี้ก็ประมาณ สิบ อะ กดครับ สามสิบ เนี่ย เวลาครับ บวก สอง เท่านั้น อันนี้ผมว่ามันจะต้องออกบวกห้า บวก ผมคงได้แค่บวกห้า ผมว่านะ มา แต่ถ้าเกิดเป็นบวกแปดขออะไรก็ได้ที่แม่งเชลซีอะ แค่นั้นกูพอใจเลยครับ และจังหวะนี้ สาม สอง หนึ่ง กด มันเป็นซะอย่างเงี้ย ก็โอเค มันก็ถือว่าเป็นการแลกเชลไป แคสก็ไปทำอย่างอื่นได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยการบวกแปดอีกมากมายดีกว่าครับ โอเค เจอกัน จะเจอกันอะไรวะ ไปดูครับ เบาๆครับ เตียโกซิมวา เอ็ก ไอ บวกห้าครับ หลังจากที่เห็นความสามารถในการตีบวกของผมแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็หมูหมูครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดมากครับ มา แค่บวกห้าเองครับ อีกสักสองครั้งครับ หนึ่ง สอง มันแบบ มัน มันได้อยู่แล้วอะ แล้วก็จังหวะนี้ ก็ไม่น่าปากดีขนาดนั้น เอาสักบวกสี่คืน หนึ่งไป อ๋อ อ๋อ พี่ครับตีบวกให้หน่อยครับ บวกห้า ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยครับ ติดใจอะเดปั้นมาอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นบวกแปดคาร์ลอสครับ สามพันเก้าร้อย เอ็ม ครับ ก่อนอื่นครับ แผนของผมที่วางเอาไว้ครับ แผนของผมที่วางเอาไว้คือตีให้แตกสองตัวครับ โอเค ไม่น่าจะติดนะสำหรับบวกสี่ฮุนเตล่าครับ สมบูรณ์แบบ แตกสองตัวกู้ได้บวกศูนย์สองตัวครับ สมบูรณ์แบบจริงๆ ใช้แต้มครับ สำหรับคาร์ลอสครับ ผมจะตีแบบไม่ให้มันรู้ตัวครับ คาร์ลอส คาร์ลอสแสงทอง เอามาไปจ่อครับ ผมจะปล่อยแบบไม่ให้มันรู้ตัวครับ มันจะได้แบบงงๆ แล้วก็ติดแบบงงๆครับ แล้วก็ค่อยๆไปครับ ตัดรอบมันไปครับ แล้วก็จังหวะนี้กดไปครับ คาร์ลอส ลอส คาร์ลอส อืด โอ้ย โหเสียดายว่ะ เมื่อกี้เตียโก้ซิมวาก็ไปแล้ว งานง่ายๆครับ คาร์ลอสนี่งานยาก แต่ก็แม่งเอ้ย เสียดายชิบหาย อ๋อ แค่สี่ว่ะปัน sorry จริงๆครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกกันอีกแล้ว <sighs> ปัญหาคืออะไรหรอวะ น้องเขาทิ้งตัวนี้ไว้ให้บวกสอง ตัวนี้บวกสอง ผมตีสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งจนครึ่งบวกห้าครับ คือประเด็นจะตีตัวนี้เว้ย ล่อสามตัว ไอตอนล่อผมกะจะไม่ทำคลิปหรอก แต่มันติดบวกห้าสองตัวเลยนะเว้ย สามหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย อันนี้ถ้าติดก็โกงแล้วอะ ถ้าติดก็โกงแล้วอะ ห้าบวกหนึ่งโกเก้อะ ไปแล้วครับ ห้าบวกหนึ่งนี้น่าจะกู้ได้บวกศูนย์นะ ถ้าตามหลักแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับ มาเชียวถ้าติดจะเป็นตัวที่แพงกว่าตัวที่ผมคิดจะตีในคลิปนี้อีกครับ ห้าบวกหนึ่งมาเชียวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านครับ กดครับ นั่นแหละครับ อะไรวะ คือ กูไม่ล่อแม่งแล้ว คือมันไม่มีตังไงประเด็นเนี่ย ผมต้องเอานักเตะไปขายแล้วแบบว่ากว่าจะมีเงินตรงเงินตีไง มา ห้าบวกหนึ่งติดอ่ะ คือคลิปเนี้ยมึงไม่ต้องรู้ด้วยบวกเก้าแตกช่างแม่ง ดูราคา เก้าสิบสาม ไอ้ที่ติดไปตัวเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้าน มึงคุ้มละ มา เรารอบฮักครับ หวังว่าจะติดนะ เพราะว่าถ้าเกิดติดเนี่ย ผมว่าจะขอซื้อ ขอซื้อน้องเขา เพราะว่าผมชอบนักเตะบราซิลครับ เมเนเจอร์สองผมทำบราซิลอยู่ หวังว่าจะติดนะ ฮัก ฮัก ฮักนะ สารคาม กด สารคาม สารคามกด เอา หกแล้วอะ เอา มึงอย่าบอกนะ โอ้โห มันดวงดีขนาดได้แปดอะ เอ้ย มันตีบวกแปดได้แปดก็สูงสุดแล้วดีกว่า ไอ้เหี้ย คนนี้มันดวงดีไปเปล่าวะ ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี ผมไม่ได้อย่างนี้นะเว้ย ห้าบวกหนึ่งก็ติดตัวละเป็นร้อยล้านครับ ตีบวกแปดแตกก็แก้กู้ได้บวกแปด โอ้โห ผมว่าครั้งหน้าเนี่ยเราต้องมาแก้ตัว ไอ ดี นี้แล้วล่ะ บวกแปด แตกก็กู้ได้บวกแปด อันนี้บวกห้าบวกหนึ่งก็เสือกติดตั้งร้อยห้าสิบกว่าล้าน น้องก็ทิ้งไว้แค่สองบวกหนึ่งกะจะเป็นตัวล่อให้แตกไง ไอโกเก้นี่ก็ติดบวกห้าไอ้นี่ติดบวกหกเลยมึง คุ้มสัสสัส โอเคคลิปนี้ก็ลา น่าจะลาไปด้วยอันนี้ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ครับเจอกันคลิปหน้า เจอกัน ครับ